อ่าไม่ได้คงยังไม่พอนะเราต้องเคลียร์โปรเจกต์เก่าให้เสร็จก่อน ไม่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 ได้เด็ดขาดเลยเดี๋ยวถ้ากรรมการถามต้องอธิบายไปแบบนี้เลยนะฉันไม่ยอมเด็ดขาดโอ๊ยปวดหัวคุยกับคนหลายคนเนี่ย แม่
ว่า
อยู่ๆจะมาขโมยกระเป๋ากันง่ายๆแบบนี้ได้ไงกระเป๋าฉันเอาของฉันคืนมา
ก็ ผมไม่คืนอ่ะ ก็พวกคุณมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะเงินแค่นี้แบ่งให้คนจนๆอย่างผมใช้ไม่ได้เหรอ
นี่ ถ้าจนอ่ะก็ไปทำงานสิช่องทางทำมาหาเงินอ่ะมีตั้งเยอะตั้งแยะมาเป็นขโมยแบบนี้ได้ยังไงเอาคืนมานะ
วิธีนี้มันเร็วที่สุดแล้วไง ก็อยากใช้ชีวิตแบบคนรวยๆบ้างอะอยากมีเงินใช้อ่ะ
เหรอ
อืม
ได้